ครับคลิปนี้นะครับ servo นะครับ 9imod นะครับก็ ทำการติดตั้งบน Goblin นะครับ7570นะครับ โดยใช้กล่อง Gpro นะครับ Gpro Receive จะเป็น FrSky นะครับ กับ รีโมท Tandem X18SE นะครับ ก็ setup ไว้ 12.5 นะครับ pitch นะครับ servo หางผมใช้เป็น BLS 815 นะครับ เพราะว่า servo 760 ผมไม่มี นะครับ ที่มีก็มัน 3 กิโลมันก็น้อยไปหน่อย นะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้แล้วกัน นะครับ servo หาง นะครับ อันนี้ จะให้ดู ตอนที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นะครับ ผมจะให้ดูอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดีด stick นะฮะ นะครับนี่นะ stick แบบนี้นะครับ ซ้ายขวาไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ ถ้าเป็น Evaluator นี่เห็นผลชัดเลย นะครับ มันจะดีดแรงกว่านะ ครับ ก็เอามาให้ชมนะครับ servo brushless servo นะครับ เป็น high volt ด้วย 30 กิโลนะครับ 9imod อันนี้ไม่มีใครสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ นี่ครับ สั่งมาทดลองใช้ดูนะครับ ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองบิน วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย